สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพบกับบ่าวโทนครับมื้อนี้นะครับเป็นเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ กะเข้าสู่มื้อที่สี่นะครับของการปะทะกันระหว่าง ไทยกับเขมรนะครับ พี่น้องกะเส้นทาง หรือว่าที่พัก อาศัยของบ่าวโทนนะครับก็อยู่ในพื้นที่สีส้มนะครับ ถัดจากพื้นที่สีแดงออกมานะครับ พี่น้องทางพื้นที่สีแดง เขตอำเภอกันทรลักษ์อำเภอภูสิงห์อำเภอขุนหาญนะครับก็ เริ่มอพยพตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มื้อนี้ ยี่สิบแปด มื้อนี้มื้อที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ ยี่สิบสี่ เริ่ม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มื้อนี้มื้อที่ห้าแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ มี พี่น้องเฮานะครับ ทาง พื้นที่สีแดงเริ่มทยอยอพยพ ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ เส้นนี้คือเส้นที่ พี่น้องอพยพต้องวิ่งผ่านนะครับ ก็คือจะเห็นรถผู้อพยพวิ่งผ่านกันตลอดนะครับ ทั้งวันนะครับ ผ่านเส้นนี้ครับพี่น้อง แล้วก็จะไปพักพิงอยู่ในพื้นที่ใกล้ออกไปอีกนะครับ ส่วนพื้นที่ของบ่าวโทนก็ห่างจากชายแดนหรือว่าจุดปะทะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลนะครับก็ยังถือว่าอยู่ นอกพื้นที่อันตรายนะครับ เป็นพื้นที่สีส้ม ที่ขึ้นเป็นพื้นที่สีส้มเพราะว่า ทางเขมรนะครับ นี่คืออีกหนึ่งขั้นนะครับของผู้อพยพที่วิ่งมานะครับ นี่นี่ก็เป็นรถผู้อพยพนะครับ เนี่ยเฮาสิเห็นแบบนี้ทั้งวันเลยนะครับ พี่น้อง เพิ่นก็สิมาจอด หากิน เพิ่มกำลังนะครับ อยู่บริเวณ เส้นนี้เนี่ยหลายนะครับร้านอาหารก็ถือว่าพอได้ขายนะครับในช่วงนี้ นี่ครับเพิ่นมาจอดพักนะครับนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง เนี่ยด้านหลังรถไม่มีอะไรนะครับ นอกจากสิ่งของที่จำเป็นต้องขนกลับมาด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งของที่จำเป็นต้องใส่ในแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ เพิ่นมานี่เพิ่นก็จะไปหาศูนย์ พักพิงผู้อพยพนะครับ ที่สามารถรองรับผู้อพยพได้ในในในตอนนี้นะครับ นะครับ ลุงเพิ่นก็มา ซื้อน้ำแข็งนะครับ เพื่อที่จะอัด อาหารสดนะครับ แพ็คอาหารสด ลำเลียง เดินทางไปยัง บ้านญาติพี่น้องเพิ่นนะครับเนี่ยเพิ่นก็ไปแวะซื้ออาหารสดมาจาก ตลาดนะครับ เป็นพวกกุ้งหอยปูปลานี่แหละพี่น้อง หมูพวกนี้นะครับ เพื่อเตรียมไปไว้ใน จุดที่จะไปพักพิงนะครับ เห็นว่าจะไปบ้านญาตินะครับ อยู่บ่ไกลจากนี้นะครับ ลุงเพิ่นอยู่บ่ไกลจากนี้ แต่ว่าอยาก อยากออกไปจากพื้นที่ที่มันเป็นสีส้มว่าซั่น <laughs> อ่ะ กะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับของคนที่ต้องเผชิญนะครับ กับปัญหาในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ เราก็ต้องปรับการใช้ชีวิตของเราให้มันดีที่สุด ให้มันเสี่ยงน้อยที่สุด แล้วก็ให้เราสามารถอยู่รอดในสถานการณ์แบบนี้ได้นะครับ สถานการณ์แบบนี้คือรายได้ที่เราเคยได้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะออกตลาดนัดได้ แล้วก็เปิดร้านขายแบบนี้ได้ปกติ ในสถานการณ์ปกติ เราก็จะมีรายได้ทางนี้หนึ่งทาง แล้วก็รายได้จากตลาดนัดอีกหนึ่งทางนะครับ ซึ่งรายได้จากตลาดนัดมันจะได้หลายกว่าเปิดร้านแบบนี้ปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราสามารถขายของออกได้เร็ว ยอดขายเราได้หลายนะครับ แต่เมื่อเราบ่ได้สามารถออกตลาดนัดได้ เราก็สิมีรายได้ทางเดียว ซึ่งรายได้ที่เปิดร้านปกติแบบนี้เนี่ย เว้าถึงกำไรผลกำไรเนี่ย มันบ่พอค่าใช้จ่ายนะครับในแต่ละมื้อ และช่วงนี้เราบ่สามารถที่จะออกตลาดนัดได้เนี่ย บ่ว่าจะเป็นในพื้นที่สีแดง ตลาดนัดที่เราเคยไปนะครับ หรือว่าตลาดในพื้นที่สีส้ม เราก็ออกบ่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงพายุฝนนะครับ ฝนตกอยู่ตลอดเบิดมื้อเบิดคืนนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ยังลงเม็ดอยู่นะครับ ไงอยู่นะครับเนี่ย ถนนนี่เปียกอยู่ตลอดนะครับ เมื่อวานก็เบิดมื้อนะครับ บ่สามารถที่จะออกขายของได้นะครับ เฮ็ดให้รายได้เราหดหายไปเกินครึ่งนะครับ แล้วรายจ่ายเราเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถช่วยเหลือศูนย์ผู้อพยพได้นะครับ หรือว่าช่วยเหลือพี่น้องของเราได้ก็คือ ถ้าศูนย์ผู้อพยพใดเพิ่นมาซื้อหอมแดงกระเทียมพริกแห้งนะครับ เพื่อไปประกอบอาหารให้กับผู้อพยพนะครับ เราก็สิให้เพิ่นในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนนะครับ ก็คือว่าซื้อของประมาณ สองสามร้อยจั่งซี้ เราอาจสิคิดเพิ่นแค่ร้อยเดียวนะครับ นี่คือสิ่งที่เราช่วยเพิ่นได้นะครับ ขาดทุนในส่วนนั้นก็ถือว่าเราได้ช่วยนะครับ เพราะว่าเราบ่ได้ไปไปช่วยเพิ่นเฮ็ดอาหาร บ่ได้ไปช่วยเพิ่นดูแลผู้อพยพนะครับ แต่ว่าเราช่วยเพิ่นในการลดค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าส่วนนี้คือบางคนก็บ่แม่น บ่แม่นศูนย์อพยพมา มาซื้อนะครับ แต่ว่าเป็นชาวบ้านเรานี่ล่ะ เพิ่นมาซื้อไปบริจาคให้กับศูนย์ผู้อพยพนะครับ อันนี้ก็คือถ้าบ่าวโทนรู้ว่าเพิ่นมาซื้อไปบริจาคหรือว่ามาซื้อไปยังศูนย์ผู้อพยพก็จะเป็นราคาพิเศษนะครับ เป็นราคาพิเศษเลยนะครับ พี่น้องสำหรับร้านหอมแดงบ่าวโทนนะครับ ร้านหอมแดงกระเทียมพริกแห้งนี่แหละครับ พี่น้องที่สามารถช่วยเหลือได้นะครับ ต้นทุนเฮากะ ตอนนี้เว้าบอกเลยนะครับว่าทุกอย่างที่อยู่ในพื้นที่ศรีสะเกษต้นทุนเพิ่มขึ้นทั้งหมดนะครับ ของจำเป็นอาหารการกินหรือว่าของเขาใส่สอยอิหยังต่างๆ คือเพิ่มขึ้นหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นที่ต้องใช้นะครับ อ่ะก็คือต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับของจำเป็น ตอนนี้คือแถวพื้นที่นี่ก็ไม้แขวนเสื้อนะครับ ขาดตลาดนะครับ ไม้แขวนเสื้อขาดตลาดนะครับ เพราะว่าผู้อพยพเพิ่นอพยพมาบางที่บางครั้งบางคราวเนี่ยเฮาฟ้าวนะครับ พี่น้องเฮาก็ลืมนะครับบ่ได้เอาไม้แขวนเสื้อมานำบัดนี้มาอยู่ยังศูนย์ผู้อพยพซักซักเสื้อผ้าตากบ่มีไม้แขวนเสื้อนะครับ ก็เลยเห็นเพิ่นมาถามหลายคนนะครับ มีไม้แขวนเสื้อบ่มีไม้แขวนเสื้อบ่นะครับ บ้านร้านบ่าวโทนก็บ่ได้เอาลงไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ารู้ว่ามันจะเกิดวิกฤตการณ์แบบนี้นะครับ หลายอย่างนะครับที่เพิ่นมาถามหาแล้วเราบ่มีให้เพิ่นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราขายอยู่ในร้านตอนนี้เนี่ย ต้นทุนเพิ่มขึ้นทั้งหมดนะครับ ต้นทุนเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะว่าคนที่เพิ่นส่งมายังพื้นที่ศรีสะเกษเพิ่นบอกว่ารถที่จะมาส่งน่ะ แทบจะบ่มีผู้ใดกล้ามาส่งนะครับ แทบจะบ่มีผู้ใดกล้าขับมานะครับ เว้นเสียแต่ว่าเพิ่นขับไปรับเอาเองนะครับ ไปรับมาเองนะครับ เพิ่มต้นทุนขึ้นอีกนะครับ แล้วก็สินค้าก็ค่อนข้างจะหายากนะครับ ขาดตลาดนะครับ ส่วนนี่คือไข่นะครับ ไข่ที่บ่าวโทนเอามาไว้ขายเนี่ยก็คือว่าบ่าวโทนเอานำเพิ่นประจำนะครับ ก็เลยได้นะครับสำหรับไข่ที่เอามาเตรียมไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ได้ซื้อในยามจำเป็นแบบนี้นะครับ ต้นทุนเพิ่มขึ้นแต่เราจะยังขายในราคาเดิมนะครับ เพื่อซอยกันประหยัดในส่วนนี้ไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ